ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาทำคลิป Random Reading นะคะ หัวข้อที่เราจะมาทำกันคือหัวข้อที่ว่าเขาคิดจะเอายังไงกับคุณต่อ หรือว่าจะทำยังไงกับคุณต่อนะคะ ซึ่งครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปนะคะ จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะ ใครที่สนใจอยากจะดูส่วนตัวปรึกษานะคะ แอดไลน์มาได้ที่ ID ด้านล่างนะคะบาร์บี้ทิ้งไว้ @barbiechisa นะคะ เราจะมีการปรึกษาทั้งหมด 3 แบบโทรคุย อัดคลิปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แบบ พิมพ์ถามตอบนะคะ เข้าไปดูรีวิวได้รีวิวแบบฉ่ำมงมากนะคะ ที่ชุมชนและก็แฟนเพจนะคะ เป็นรีวิวจริง 100% ไม่ได้จกตานะ ถ้าใครสนใจอยากดูเนาะ และใครที่สนใจนะคะ อยากจะเรียนคลาสนะคะ 21 วันลืมแฟนเก่าเหลืออีกประมาณ 2 ครั้งนะคะ เดี๋ยวจะปรับราคาขึ้นแล้ว ส่วนคลาสที่สอนปัจจุบันคือคลาสยาเสน่ห์ค่ะสำหรับคนที่เรียกร้องมาเนาะอยากให้แฟนเก่ากลับมา อยากให้คนนั้นรัก อยากให้คนนี้รัก อยาก ไม่ว่าคุณจะ อะไรก็ได้ใครก็ได้นะคะ หรือแฟนปัจจุบันไม่ได้หวานซึ้งอะไรกันแล้วนะคะ วิธีการทำยังไงให้เอาชนะใจคนเนาะหรือว่าแอบชอบใครสักคนหนึ่งแล้วอยากให้เขาแบบว่าเลือกเราหรือชอบเรากลับนะคะ ก็ใช้วิธีนี้ได้นะคะ ลงคลาสยาเสน่ห์เลย ซึ่งตอนนี้นะคะบีกำลังสอนอยู่เนาะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นไพ่นะคะ จะมีไพ่ยิปซีไพ่ยิปซีจะเป็นราคาปกตินะ ถ้าใครอยากประกอบอาชีพก็ได้นะคะ แต่ราคาพิเศษเนี่ยจะมี2ไพ่คือ Romantic Angel แล้วก็ไพ่พระพิฆเนศค่ะ แล้วก็คลาสที่เราจดจ่อกันรอเดือนหน้านะคะคลาสนี้มีคนลงเยอะมากนะคะ ชื่อคลาสว่า ล้างแค้นแฟนเก่านะคะ ถ้าใครสนใจอยากลงก็ลงได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ คลิปนี้เนาะหัวข้อเขาคิดจะเอายังไงกับเราต่อนะคะ มันเป็นแค่หัวข้อเปิดเรื่องของ Random นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าใน Random อ่ะไพ่เขาเล่าอะไรให้ฟังบ้างนะคะ โอ้โห ลมแรงมาก เขาคิดจะเอายังไงกับเราต่อ แป๊บนึงนะคะ เขารอดูอยู่นะคะ เสียงบี้สับไพ่คือแบบแมนมาก เขาคิดจะเอายังไงต่อไปกับเรา ว้าว King of Swords คนคนนี้ที่คุณถามถึงเนี่ยเขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะอยู่นะ ถ้าสมมติว่าเขาจะเลือกใครสักคนหนึ่งเนี่ยมาเป็นคู่ชีวิตของเขาหรือมาคอมมิตเมนต์กับเขาอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างพิจารณาแบบหนักมากจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบรู้คุณค่าในตัวเองเนาะ รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ มีคุณค่าของตัวเองอะค่ะ รู้ว่าตัวเองแบบว่าก็หน้าตาดี รู้ว่าตัวเองก็ฐานะดี รู้ว่าการศึกษาดีอะไรประมาณนี้นะคะ มีหน้าตาทางสังคม รู้เห็นคุณค่าของตัวเองโดยที่แบบว่าไม่จำเป็นจะต้อง ง้อหรือว่าจำเป็นจะต้องแบบว่าให้คนนั้นคนนี้เนี่ยมาเห็นคุณค่าของเราเนาะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาจะเลือกใครสักคนหนึ่งที่มาเป็นแฟนหรือว่าตกลงปรงใจกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาจะค่อนข้างดูนานแล้วก็ตัดสินใจอย่างนานมากนะคะ ตัวคุณกับเขาเนี่ยถามว่าเขาจะเอายังไงต่อไป บี้ว่าเขาเหมือนกำลังพิจารณานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่ กำลังรอดูท่าทีของคุณอยู่นะคะ แล้วก็ถามว่าเขาจะเอายังไงต่อเหมือนตอนเนี้ยบี้ว่าเขาเคยผ่าน ความล้มเหลวในอดีตมานะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่เล่าเรื่องเนาะ เขาอาจจะเคยตัดสินใจผิดพลาดนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยคือเขายังไม่ได้แบบเปิดใจขนาดนั้นอะคือเขายังมองความผิดพลาดของตัวเองในอดีตอยู่นะคะกำลังพิจารณาที่ผ่านมาอยู่ในเรื่องราวของอดีตนะคะว่าคือมันไม่ใช่อดีตของคุณนะ แต่ว่ามันเป็นตัวเขาเองเนี่ยแหละ น่าจะเคยมีบาดแผลในอดีตที่ว่า เคยตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งผิดพลาด ดังนั้นเนี่ยการตัดสินใจเลือกชีวิตคู่ของเขาต่อจากเนี้ย เขาก็จะต้องตัดสินใจให้ดีๆ แล้วก็ตัดสินใจอย่างถี่ถ้วนจริงๆ เขาไม่อยากที่จะต้องมานั่งผิดพลาดเหมือนเดิมแล้ว คือเหมือนคนคนนี้เขายังมองความผิดพลาดของตัวเองอยู่อะค่ะในอดีตที่ผ่านมาที่เขาเคยตัดสินใจในการที่จะเลือกคบกับใครสักคนหนึ่งแล้วเขาเหมือนแบบตัดสินใจผิดไปเลือกคนผิดอะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะไปตัดสินใจผิดอีกแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็เลยเหมือนแบบว่าครุ่นคิดแล้วก็พิจารณาอยู่นะคะ ว่าจะเอายังไงต่อไปดีนะคะ แล้วก็เท่าที่ดูนะคะบาร์บี้รู้สึกว่า เหมือนตัวเขาเองเนี่ยลึกๆเลยเขาก็ยังไม่พร้อมในการจะมีใครหรือตัดสินใจที่จะมีใครเนาะ แต่ว่าเขาเองก็มีความรู้สึกดีกับคุณ เหมือนตัวเขาเองยังมีบาดแผลหรือว่ายังมีปมในอดีตนะคะที่ตัวเขาเองอาจจะรู้สึกว่า มันเป็นปัญหาที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือก ง่ายๆเนาะเลือกใครก็ได้ที่จะมาในชีวิตของเขาอะค่ะ แต่ทีเนี้ยเขาอะมีความรู้สึกดีให้กับคุณเนาะแต่มันเป็นความรู้สึกเริ่มแรกอะค่ะคือมันไม่ได้เหมือนกับเด็กๆอะที่แบบ แป๊บเดียวตกลงปรงใจแล้วคบกันคือคนคนนี้เขาอยากจะ make sure หรือเขาอยากจะแน่ใจ 100% ก่อนว่าคุณ คือคนที่ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถามว่าความรู้สึกเนี่ยมันมาแล้วนะคะมันก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆเข้ามาแล้วแต่ทีเนี้ย บี้ว่าเขาเวลาที่เขาเริ่มมีความรู้สึกดีๆอ่ะเขาจะค่อนข้างแพนิคอะค่ะ คือจะอธิบายยังไงดีอะบี้ว่าหลายๆคนก็เคยเป็นนะคนที่โสดมานานหรือว่าคนที่ชินชากับความโสดคนที่ไม่ได้แบบ ต้องมีความรักอยู่เสมออะค่ะจะมีความรู้สึก บางอย่างที่ว่า แป๊บนึงนะคะ จะมีความรู้สึกเวลาสมมตินะถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้ซีเรียสในการมีความรักอะไรมากแล้วทีนี้ คุณสบายใจและอยู่คนเดียวอะค่ะคนที่สบายใจที่จะอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะมีความแบบมี safe zone ของตัวเองอะไรแบบเนี้ยแล้วทีเนี้ยความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะมันทำให้ตัวเขาอะเป็นลำบากใจนะอันนี้พี่เข้าใจเลยนะคนที่ใช้ชีวิตโสดมานานมันเคยเบาสบายตัวหรือว่ามันเคยแบบ คือด้วยความที่ในอดีตอะค่ะเวลามีความรักเนี่ยมันมีบาดแผลอยู่แล้วก็เหมือนตัวเขาเองเนี่ยยังคง ไม่แน่ใจว่าลืมแฟนเก่าไม่ได้หรือว่าไอสิ่งที่เคยอกหักเคยเสียใจเนี่ยมันยังคงอยู่ใน ความรู้สึกของเขาอยู่มันก็เลยทำให้เป็นอุปสรรคในการที่จะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ คนประเภทเนี้ย บี้ไม่แน่ใจว่าบี้จะอธิบายเข้าใจไหมนะแต่ว่าคนประเภทเนี้ยมันมีนะคะที่แบบพอเวลาเริ่มรู้สึกดีกับใครมากๆอะ จะเฟดตัวออกมาเพราะว่า คิดว่าความรู้สึกเนี่ยมันเริ่มมากเกินไปแล้วเข้าใจที่บี้พูดใช่ไหมบี้เชื่อว่ามันมีหลายคนอะที่เคยรู้สึกแบบนี้คือแบบพอเริ่มรู้สึกดีกับใครมากๆแล้วอะมันทำให้เราเหมือนกลายเป็นคนถ้าเรียกง่ายๆก็คือกลัวความรักอะนะคะกลัวความรักไปเลยอะไรประมาณนี้ เหมือนเขาเป็นคนที่กลัวความรักอะ แล้วเขารู้สึกไงกับเรากันแน่อะ เหมือนทำให้เขาแบบ ไม่ค่อยกล้าที่จะเริ่มกับใครอะค่ะ เนี่ยเห็นป่ะไพ่บอกว่าจริงๆแล้วรู้สึกดีนะแต่กลัวเจ็บ ไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรให้เขาคิดมากหรือเปล่าแต่แบบ เหมือนพอยิ่งรู้สึกดีก็เหมือนยิ่งกลัว จริงๆเขาอะกลัวความรักนะคนคนเนี้ยน่าจะเคยผ่านอดีตที่เสียใจมาก่อนแบบว่า เคยให้ใจใครสักคนหนึ่งไปแล้วมันไม่ work อะ เขารู้สึกไงกับคุณเขารู้สึกเจ็บปวดกับคุณคุณไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่าเนี่ย หรือคุณอาจจะมีลักษณะคล้ายๆคนที่เขารู้คือ บี้ไม่รู้นะว่าคุณไปทำอะไรให้เขาหรือว่าท่าทีอะไรเดี๋ยวบี้ถามไพ่อีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าไพ่ขึ้นมาว่าเหมือนเขาไม่กล้าที่จะรักคุณน่ะเขากลัวว่าคุณจะไปทำเขาเสียใจ ซึ่ง บี้ว่ามูลเหตุเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่คุณมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้เขา รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ถ้าสมมติว่าเขาจะมาเล่นด้วยในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นเพราะว่า ไม่เดาดีกว่าแต่เดี๋ยวจะดูให้นะคะว่าทำไมเขาถึง ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้คุณอะ ไม่ค่อยกล้าจีบคุณหรือไม่ค่อยกล้าให้ใจคุณอะ ทำไมเขาถึงกลัวชาวแรนดอมคะ Two of Cup ก็ดีนี่ คุณเป็นคนที่ คอยช่วยเหลือคอย support คนอื่นๆ หรือเป็นคนที่มีน้ำใจมากๆนะคะ ดีเกินไปหรอ มันดีผิดปกติหรือเปล่า ทำไมเขาถึงกลัวมันมีแรงดึงดูด เหมือนคุณเป็นเพื่อนกับเขาหรือเปล่า เพราะเขายังลืมแฟนเก่าไม่ได้หรือ แป๊บนึงนะ แป๊บนึง เดี๋ยวบี้พยายามหาคำตอบให้ชาวแรนดอมอยู่นะคะ ว่าพายอยากจะบอกอะไรให้ คือคุณอะ มีน้ำใจกับเขา พยายามแบบ เหมือนแบบเข้าอกเข้าใจเขาเสมอเลยนะคะ 8 ดาบ แต่พี่กำลังดูว่า Two of Cup เขาถึงกลัวที่จะมีคุณ คุณกับเขาน่าจะเริ่มกันในสถานะเพื่อนหรือเปล่า เอ๊ะ มันอาจจะไปซ้ำรอยเดิมของเขาไหมอ่ะ คือ บี้ว่าเขาเคยเจอความรักที่ เหมือนแรกๆก็ดีแบบเนี้ย คือคุณน่ะ เป็น Two of Cup ของเขานะคะ Two of Cup หมายถึงอะไร คุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจแล้วก็คอยช่วยเหลือเขาในเรื่องต่างๆอะค่ะ คอยให้คำปรึกษา คอย support ความรู้สึกของเขา เหมือนคุณกับเขาอยู่ในสถานะเพื่อนกันเลยอะ เหมือนแบบยังไม่ได้มี commitment นะ แต่ว่า รู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนความสัมพันธ์นี้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าในความค่อยเป็นค่อยไปอะมันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง ความอึดอัดเหรอ ความไม่แน่ไม่นอน อาจจะเป็นความไม่ชัดเจนที่ว่า เหมือนแบบ นึกถึงเพลงอะไรรู้ป่ะ ช่วยบอกฉันได้ไหมว่าเรื่องจริง นี่รักกันจริงๆ หรือแค่เจ้าชู้ ชื่อเพลงว่าแค่เจ้าชู้นะคะ ของ Black Vanilla ลองไปฟังนะคะ คือแบบมันเหมือนแบบ อีกเพลงหนึ่งที่บี้จะให้นะคะ คือแบบถ้าใครอยากฟังเพลงนะ มาช่องบี้ได้ฟังเพลงแน่นอน แล้วก็แบบมันตรงกับหัวข้อมากนะคะ ชื่อเพลงมันจึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขอะไรเงี้ย เป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้า มันชื่อเพลงว่าหน่วงค่ะ ก็คือความรู้สึกเขามันหน่วงหน่วง คือมันเหมือนแบบ เหมือนเขากลัวว่าคุณจะมาเล่นกับความรู้สึกเขาหรือเปล่า เพราะว่า คือคุณเคยเจอไหมกับคนคนหนึ่งที่แบบ มันดีไปหมดเลยมันดีดีมันแบบดีแบบดีจนแบบรู้สึกว่าแบบเหมือนเขาก็ save ตัวเองด้วยอะแบบว่า ความดีมันก็จะมีความแบบว่าระแวงระแวงแล้วก็มีความแบบ มันก็ไม่มีความชัดเจนอะนะอยู่ดีก็มาดีด้วยแต่ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้บอกว่าดีทำไมอะแบบ ต้องการอะไร จะคบหรอหรือว่าที่เธอมาดีกับฉันอะเพราะอะไรไงเพราะว่าอยากจะคบกับฉันหรอคือเขาไม่รู้อะว่าไอพฤติกรรมเนี้ยที่คุณกำลังทำอยู่อะมันคืออะไรเว้ยแต่คือแบบเขากลัวว่าคุณอาจจะมาเล่นกับความรู้สึกของเขาเขาก็เลยเหมือนแบบ ไม่อยากคิดไปเองอะ ใช่อีกเพลงหนึ่งที่พี่จะให้นะคะ3เพลงเลยนะที่ดูใคร ใครว่าเธอนั้นรักมันเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้น ชื่อเพลงว่า หรือฉันคิดไปเองหรือเปล่าของส้มมาลี จริงๆนะคือแบบพอยิ่งมีความรู้สึกเนี้ยมันจะยิ่งทำให้ คนที่คุณถามถึงอะอึดอัดว่าแบบ คืออะไรกันแน่แบบว่า สรุปคุณต้องการอะไรจากเขากันแน่ทำไมถึงแบบมาทำดีด้วยอะไรเงี้ย หรือฉันคิดไปเอง หรือฉันคิดไปเองใช่ มันเหมือนแบบ มันเป็นเพลงแบบกึ่งๆอะทุกคน อีกเพลงนึงนะ หลายเพลงมากเลยวันนี้ขอแบบขอจัดเต็มเรื่องเพลงเลยนะระหว่างเราสองคนอยากรู้มันคืออะไรมันใช่ความรักหรือเปล่าชื่อเพลงระหว่างเราสองคนของพี่เอ๊ะ แล้วก็เพลงอะไรอ่ะอีกเพลงหนึ่งเพลงเยอะมากอีกเพลงหนึ่ง เพลงอะไรนะ เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีไปฟังทุกเพลงที่บี้พูดมาทั้งหมดนะคะมันคือตรงมาก จะบอกว่าบางครั้งอ่ะบี้สามารถ express หรือว่าสามารถ express มาเป็นเพลงอ่ะ ได้ดีกว่า คือไพ่อ่ะมันก็ดีแล้วแต่ว่าถ้าไปฟังเพลงก็ยิ่งเก็ตอ่ะเพลงหมายความว่าอะไรของ มีนนะคะ ของโซมีน เฮ้ยของมีนของมีนของมีน ไปฟังมานะคะประมาณนี้เลยนะ that's all that's all แบบเยอะมากประมาณนี้เลยคือเหมือนเขาไม่รู้ว่า ท่าที ที่คุณแสดงออกอะ ที่มันดีๆกับเขาอะ มันแสดงออกแค่เขาคนเดียวหรอแล้วทำทำไมคือเหมือนแบบบี้รู้สึกว่ามันเป็นการกระทำอะเหมือนคุณอะทำให้เขาเห็นเว้ย มากกว่าคำพูดอะไรเงี้ยคือคุณไม่ได้มาชัดเจนว่าแบบเฮ้ยเราชอบเธอนะอะไรเงี้ยไม่ได้มาชัดเจนแบบนั้นแต่ว่า คุณเลือกที่จะปฏิบัติหรือกระทำมากกว่านะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะอยากขอเผือกแป๊บนึงได้ป่ะขออยากรู้ว่าคุณอะทำทำไม คุณทำทำไม เพราะว่า วิแฟนเก่า แฟนเก่า คุณโดดเดี่ยวเหรอ คุณทำกับเขาแบบนั้นทำไม เพราะคุณ Justice คุณมีแฟนอยู่แล้วเหรอ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณเองอะแสดงออกให้เขาไม่ชัดเจนกับเขาอะ อันนี้พี่ไม่รู้ว่ามันจะตรงกับใครหรือเปล่านะ แต่ว่าพี่รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำดีกับเขาอะ มันเป็นสิ่งสะท้อนมาจาก เนื่องจากสาเหตุที่ว่า คุณน่าจะเพิ่งไปอกหักมา แล้วก็ คนที่คุณรักอะค่ะ เป็นคนเก่าๆเนี่ยแหละ ก่อนที่คุณจะมาเจอกับเขาอะ คุณเพิ่งเจ็บกับคนคนนี้มา เพราะว่ามันเป็นเรื่องรักสามเศร้านะคะ คือเขาไม่สามารถเลือกคุณได้ เพราะว่าเขาน่าจะมีแฟนหรือมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ย คุณอาจจะมีความโดดเดี่ยวนะ ไม่รู้ว่าในไพ่มันตรงไหม แต่ว่า คุณอาจจะมีความโดดเดี่ยว แล้วก็ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เหมือนคุณอยากจะมอบความรักให้กับคนนั้นน่ะ คนที่เป็นคนเก่าของคุณน่ะ คุณอยากจะมอบความรักแบบว่าอยากจะแสดงออกแบบเหมือนเหงาอะ เหมือนแบบว่า คุณอยากจะ กอด อยากจะ take care อยากจะดูแลใครสักคนหนึ่งอะ ในความรักอะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบดูแลก็ได้นะ เวลามีความรักจะเป็นคนที่ ดูแลเอาใจใส่ เป็นคนที่เป็นฝ่าย take care ซะมากกว่าอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้แบบคุณไม่สามารถที่จะไป take care คนคนนั้นได้ มันก็เลยพอคุณมาเจอคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณอินกับเขา แล้วมันก็เลยทำให้ตัวคุณอะ เหมือนแบบ เหมือนเป็นสิ่งแทนที่อะค่ะ ก็คือเหมือนแบบแทนที่จะไปทำดีกับคนที่คุณจบความสัมพันธ์ไปแล้วอะ คุณก็เลยเอาสิ่งนั้นอะมาทำดีกับคนคนนี้แทน อันนี้คือสิ่งที่พี่สัมผัสได้นะ ไม่รู้ว่ามันจริงไหม แต่ว่า สัมผัสได้แบบนั้นจริงๆนะคะ ประมาณนี้นะ และสรุปเขาจะเอายังไงต่อเนี่ย พี่ก็งง <laughs> เล่ามาทั้งหมด แต่หัวข้ออาจจะไม่ได้ตามที่พี่เปิดคลิปนะคะ มันเป็นการอ่านแรนดอมของพี่อยู่แล้วเนาะ เขาจะเอายังไงเนี่ยสรุป <laughs> เหมือนเขากลัว Two of Cup อ่ะ คุณกับเขามันเป็น Two of Cup กันจริงๆนะ มันเหมือนแบบ เป็นเพื่อนกันอะเหมือนช่วยเหลือกัน เกื้อกูลกันดีกันจังเลยอะ แต่ไม่ได้มีสถานะ เหมือนคุณกับเขามันจะ ช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันมาเรื่อยๆให้คำปรึกษากันไปเรื่อยๆอะ ต่างคนต่างยังลืมแฟนเก่าไม่ได้แล้วมาเจอกันปะวะเนี่ยแต่ยังไม่เห็นถึงขั้นมีแบบว่า commitment นะคะแต่ว่าเห็นถึงการพัฒนา บี้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะพัฒนากันไปเรื่อยๆเป็นความสุขของกันและกัน เหมือนแบบคุณอาจจะลืมแฟนเก่าไม่ได้คุณมีแผลในใจเขาก็มีแผลในใจต่างคนต่างช่วยกันเลียแผลในใจเพราะว่าเหมือนคนอกหักสองคนมาเจอกันอะและก็เข้าใจกันอะอะไรประมาณเนี้ย ถามว่าจะเอายังไงต่อเขาก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเหมือนแบบเป็นธรรมชาติอะ go with the flow ก็คือไปเรื่อยๆอะนะคะยังไม่เห็นว่าจะอะไรก็คือเหมือนแบบคุณก็กลัวเจ็บเขาก็กลัวเจ็บอะไรประมาณเนี้ยประมาณนี้เนาะบี้ไม่พูดอะไรมากกว่านี้แล้ว ยังไม่ได้เห็นถึงการคบแต่ว่าเห็นถึงการพัฒนานะคะเดี๋ยวมาดูราศีลัคนานะคะ ราศีกันนะคะ ราศีเมถุน ราศีกุมแล้วก็ราศีเมษค่ะ กันเมถุนกุมเมษนะคะ นี่ ต่อมานะคะจะเป็นไพ่ Romantic Angel ค่ะ Passion Deception Let's go of control issue แสดงว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่เป็นเรื่องคนเก่าๆกลับมาวนเวียนกันเนี่ยแหละ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์อะ มันไปต่อไม่ได้ในช่วงนี้อะมันเหมือน มันต้องใช้เวลาเพราะว่า บี้ว่านะมันเหมือนแบบมันก้าวขามากันไม่ 100% อะต่างคนต่างมีอดีตที่บางอย่างที่ต้องไป fix หรือว่ามีคนเก่าๆยังมาพัวพันอยู่อะค่ะคือมันจะต้องใช้เวลาตรงเนี้ยปล่อยให้มันไปเป็นตามธรรมชาตินะคะแต่คุณกับเขาเนี่ยก็มีแรงดึงดูดต่อกันเนาะแต่ว่าแบบเหมือนแบบตอนเนี้ย ต้องปล่อยให้ความสัมพันธ์มันหลวมๆกันไปก่อนนะคะยังไม่ได้แบบ คอมมิตเมนต์หรืออะไรเพราะมันยังมีฝ่ายหนึ่งอะทำลับหลังอยู่ซึ่งยังติดต่อกับแฟนเก่าอยู่อะไรแบบเนี้ยค่ะรอไปก่อนนะรอ สักพักหนึ่งอะนะคะ you deserve love คุณคู่ควรกับความรักเนี้ยแล้วก็ เดี๋ยวมันจะ this could be the one เดี๋ยวมันจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวันเองอะค่ะแต่ว่าบี้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเร่งไม่ได้มันต้องให้เวลานะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณหรือคุณอยากจะบอกกับเขา รู้ไว้เธอสำคัญสำหรับฉัน ฉันไม่เคยลืมวันนั้น ฉันยังไม่มั่นใจ จิตใจฉันต้องการสัมผัสอันอบอุ่นของเธอแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเห็นไหมเราอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน <gasps> คนบางคนผ่านมาให้รักไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน ไม่รู้อ่ะ ลองถามแล้วกันว่าใช่เขาไหมอ่ะ เดี๋ยวมาดูเพนดูลัมนะคะ วันนี้พี่ขอใช้สีเขียวแล้วกันนะคะ ใครที่สนใจอยากได้เพนดูลัมนะคะ บูชาได้หมดเลยนะ สีแต่ละสีเขาจะมีความหมายของตัวเองนะคะ ส่วนสีเขียวเนี่ยสำหรับคนที่ต้องการในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ การประสบความสำเร็จในชีวิต ความคิดสร้างสรรค์นะคะ อย่างงานที่แบบบี้ใช้ก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์เหมือนกันนะคะ ความรุ่งเรืองอะไรอย่างนี้เนาะ ก็บูชาได้นะคะ บูชาน้องไว้แล้วก็น้องสามารถทำนายได้ด้วย คือพี่รู้สึกว่ามันคุ้มค่านะคะ ใครสนใจสีไหนอยากดูความหมายสีไหนนะคะ แอดไลน์มาถามบี้ได้เลยนะคะ อ่ะ อยู่เฉยกันนะ ขอคำตอบใช่หรือไม่ใช่นะคะ ตั้งคำถามมาค่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ น้องขยับเองนะคะ ไม่ใช่นะคะ อันเนี้ยถ้าใครได้ครอบครองน้องนะคะ สามารถที่จะเอามาทำนายได้เบื้องต้นนะคะ ในการตัดสินใจเนาะ เพราะว่าในแต่ละวันชีวิตของเราก็จะมีเรื่องให้ตัดสินใจอยู่ตลอดนะคะ ว่าควรทำสิ่งนี้ดีไหม ไม่ควรทำไหม อะไรประมาณนี้ เขารักเราไหม ใช่คนคนนี้ไหม คนคนนี้ใช่คู่ไหม ถามได้หมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณดูเป็นเดี๋ยวบี้จะสอนให้นะคะ โอเคคำตอบคือไม่ใช่นะคะ บี้ไม่รู้คุณถามอะไรนะ ประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ใครที่สนใจอยากปรึกษาอยากเรียนคลาสไหนหรืออยากซื้อของแอดไลน์มานะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ